12 สิงหาคม น้อมเกศก้มอภิวัน ฉลองชนพระมิ่งขวัญ ผู้ทรงมั่นในทันดี พระราชินีนาถยุรญาติทุกถิ่นที่ โดยเสด็จทั่วทาตรี คู่บารมีองค์ราชา เสกสร้างโครงการหมายช่วยผ่อนคลายไร้ทุกขา สมเด็จพระมาตราสรรทรงมาปะโรมชน โครงการป่ารักน้ำ ดำริล้ำดำหลัดผล ฉ่ำชื่นรื่นกะมล ดุจหยาดฝนชะโรมดิน พระศกร้วนพบสุขปดาทุกข์มรายสิ้น ทรงฟื้นคืนชีวินพลิกแดนดินให้เปรมปรี ลุ80 พรรษาเฉลิมพระราชินี เราราชสดุดี เทินมาลีมาบูชา ปวงข้าถวายพร จำนันกรอนวิงวอนฟ้า ทวยเทพไทยเทวาเสด็จมาช่วยอวยชัย ขอจงจำเริญเรือง พระเกียรติเรื่องจำรัดไกล สถิตเป็นหลักใจเป็นหลักไทยไปนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงาน สำนักสหกิจศึกษา สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ